นะคะว่าเป็นหัวหน้าควานนะคะดูซิว่าหัวหน้าควานจะทำได้สักเท่าไหร่นะคะพร้อมจัดไปค่ะ ว้าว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 ปั๊บปั๊บโอ้โห โอ้เอาไปเลยสามเลยโอ้โห เป๊ะเลยสามเป๊ะเลยโอ้โห นี่ค่ะต่อแล้วนะคะน้องจันจ้าของเราพี่ต่อยพี่ต่อยพี่ต่อยว่าไง โอ้โห เอาไปแล้วไปหนึ่งร้อย เอาพี่เต้ยพี่เต้ยเยี่ยฟ้า พี่เต้ยว่าไง พี่เต้ยฮึบโอ้โหเอาไปหนึ่งร้อยเลี้ยวมรกตว่าไงพี่เลี้ยวมรกตจัดไป โอ้โหโอ้โห จะยืนเหรอจะยืนเหรอปั๊บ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  เอาไปหนึ่งร้อย พอพอพอน้องแฝดสยามว่าไงพอน้องแฝดว่าไง ปั๊บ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 เอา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 สู้ พี่แฝดบอกเอาไปหนึ่งร้อยเอาพระเอกของเราไปงาทอง งาทอง เอาเอางาทองหยุด โอ้โห เอาไปสองร้อยมารับรางวัลเลยครับตามจำนวนที่บอกคนแรกสามร้อยหัวหน้าควานเราโอ้โหเขาสมควรแล้วที่เป็นหัวหน้า นะคะ ขอบคุณครับเรียงคิวไปเลย สองร้อยใช่ป่ะ ตามจำนวนร้อยนี่เหรอจำไม่ได้ ใครใครสองร้อย ไม่รู้ อ่ะต่อไป เราต้องช้างเดิน เดินท่า วัชรีลา ท่านี้นะคะได้โดนการโดนบันดาลใจมาจากคุณหมอพลอยคุณหมอพลอยเนี่ยตอนอายุเจ็ดแปดขวบเราเลี้ยงช้างแล้วเขาบอกคุณพ่อคุณพ่อครับคุณลายทองเดชเนี่ยทำไม ในราชวังมหาราชวังในหลวงเอาแต่ม้าไปเดิน งานสำคัญสำคัญทั้งนั้นวันที่ห้าธันวาอะไรอย่างเงี้ยทำไมบอกว่าช้างคู่บัลลังก์ทำไมไม่เคยเอาช้างไปเดินในมหาราชวังหรือว่าให้ในหลวงเราทอดพระเนตรเลย พ่อก็พูดคำเดียวถ้าหนูทำให้ช้างเดินได้พร้อมกันยกเท้าได้พร้อมกันเมื่อไหร่พ่อจะเอาเข้าไปแล้ววันนั้นก็เกิดนะคะโดยที่ในหลวงรอเก้าเสด็จมาที่ทุ่งมะขามหย่องนะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือท่านสวรรคตและอีกครั้งหนึ่งก็ในหลวงรอสิบของราชนะคะเดี๋ยวเราจะให้ท่านเดินดูนะคะว่าความงดงามขนาดไหนนะคะอย่าลืมนะคะอาหารเป็นรางวัลค่ะกองพร้อมค่ะพร้อมลักษณะพร้อมค่ะพร้อม ใช้งานเลย ใช้งานสุดๆ
เอ่อซื้อบัตรลูกค้าเข้าได้สี่ช่องเลยนะคะ ทุกช่องเหมือนกันเลยนะคะจำหน่ายเป็นรอบสองทุ่มสี่สิบห้านะคะ แล้ววันถัดไปเพราะว่ารอบหนึ่งทุ่ม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ และท่านแขกผู้มีเกียรติ
มากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกๆเชือกนะคะพ่อพาย
ที่อยู่บริเวณลานการแสดงแสงเสียงนี้นะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นะครับเป็นเสียงประชาสัมพันธ์
ทุกเชือกขอบคุณคุณลายทองเหรียญด้วยค่ะ
จากบริเวณลานการแสดงแสงเสียง
อ่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมา
ในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก
ลอดท้องช้างกัน
ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
อีกสองวันเองอยากให้ลอดมาที่นี่ใกล้ปีใหม่แล้วเปิดดวงเปิดลาภเปิด
การแสดงของเราในปีนี้ครับมีชื่อชุดการแสดงที่ว่า
สิ่งดีๆเข้ามานะคะจำไว้ต้องเป็นลอดท้องช้าง
วีรกษัตริย์วัฒนสินบุรีไทยรัฐไมตรีศรีอยุธยาครับ
เพศผู้เท่านั้นที่มีแต่สุขรักไม่มีทุรรักนะคะ
การแสดงแสงเสียงของเราครับได้จัดขึ้นทุกวันนะครับ
ช้างเพศผู้
ระหว่างวันที่
เอาเหรอขอขอโทษค่ะ
สิบสามถึงยี่สิบสองธันวาคม
ต้องยุทธถีโอ้โห
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ
ภาษาค่ะ
ทั้งหมด สิบหกรอบการแสดงด้วยกัน
ห้ามเด็กๆเข้ามาในนี้นะคะเด็ดขาดนะคะ
สำหรับในวันนี้นะครับ
ยุทธถีจะมีสอง
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
ลีลาที่งดงามนะคะ
มีด้วยกันอยู่สอง รอบการแสดงครับ
เรารู้ได้ใช่ไหมคะว่าช้างไทยเนี่ย
ซึ่งรอบการแสดง สิบเก้า นาฬิกาครับเราได้จำหน่ายบัตร
คือจะ เล็กกว่าช้างพม่าแน่นอน
นะครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดนเหยียบโดนย่ำยีนะคะท่าที่โดนเหยียบเรียกว่าท่า
จะเหลือในรอบเวลายี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
บาทาลูกพักแล้วก็
ซึ่งรอบ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้า
ซัดเลยคราวนี้
นาทีนี้นะครับ
ง้าง
ก็เหลืออีก
ง้าวคว่ำเลย
จำนวนบัตรไม่กี่ใบแล้วนะครับผม
นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเชิญชมได้เลยค่ะ
ถ้ายังไงท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้มีบัตรชมการแสดงแสงเสียงนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ อยู่ทางด้านขวามือของท่านนะครับ
กล้องเตรียมกล้องเลยนะคะ
สำหรับนะครับในช่วงนี้นะครับ อีกไม่กี่นาทีนะครับ เราจะมีการแสดงนะครับบริเวณ เราจะมีนะครับการแสดงนะครับบริเวณตรงเวทีกลางนะครับ ด้านหน้านะครับลานการแสดงแสงเสียงครับ ซึ่งวันนี้นะครับ
บาทาลูกพักแล้วนะคะสวยไหมคะ
เราได้ รับเกียรตินะครับจากโรงเรียนกิจการหลังนาฏศิลป์ไทยจังหวัดชลบุรีนะครับ
นี่จะสวยมาก
มาร่วมแสดงนะครับ โขนในเรื่อง
สวยไหมคะบาทาลูกพักค่ะ นัดแล้วค่ะ นัดแล้วนะคะ ว้าวขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะพายสยามขอบคุณพายงาทองนะคะเจ้าพญาชยานุภาพกับนะคะพายพัตกรค่ะขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนมาลอดท้องช้างกันอีกสองวันเองอยากให้รอดตั้งจิตตั้งใจใครดวงไม่ดีไปไหนมาไหนชอบบนเอาไว้ลืมแก้บนด้วยเจตนาหรือไม่เจตนามีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยสิ่งไหนไม่ดีมาลอดท้องช้างกันนะคะจำไว้ต้องเป็นช้างเพศผู้เท่านั้นที่มีแต่สุภรักษ์เอาใครที่มีตั๋วก็จะไปนั่งช้างได้เลยนะใครมีตั๋วเนาะเก๋ โอเคไหม นะ